เสียงปลาบ้อน อากาศตอนเช้าๆสายๆนะคะ ร่มเย็นดีค่ะพี่น้อง เบิ่งใบ ใบมันกำลังติง อากาศเย็นดี อีแม่กำลังย่างมา สวนเพิ่นนี่เป็นตาปลูกของดี ปลูกบักม่วงก็ติด บักม่วงกำลังเป็นดอกค่ะ สวนเกษตรเด้อจ้ะ อันนี้พี่น้องเพิ่นเช่า ร่มเย็นดีค่ะ สระปลา ยายเพิ่นนั่นเอาปลามาปล่อยตอนที่เพิ่นมาเช่าปลูกมันจ้ะ สระปลา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนมันเด้อจ้า พากันมาตัดลำมัน แล้ววันนี้เพิ่นว่ามันบ่แม่นอยู่ที่เพิ่นต้องการนะจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิเอาจักสองมัด แล้วมื้อนี้เพิ่นจะไปเบิ่งลำมันอยู่สวนน้าที่เอาปีกายนี้จ้ะ ก็เลยสิเอาสองมัดไว้ก่อน ก่อนที่สิเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวนแหน่เด้อจ้า อากาศอยู่สวนมัน พี่น้องจ้ะ แม่พามาตัดลำมัน ว่าสิไปปลูกว่าซั่นบัดนี้ มันบ่แม่นที่เพิ่นอยากได้ มื้อนี้เพิ่นสิไปเบิ่ง แล้วมื้อหน้าเพิ่นสิพาไปตัด <laughs>